โอเคสำหรับวันนี้นะ แล้วก็มีเว็บหาเงินมาแนะนำให้ทุกคนอีกเช่นเคยนะ เว็บนี้เป็นเว็บกดสุ่มบิลนะ หรือว่าจับคู่อัตโนมัติอะไรเงี้ย ซึ่งเว็บแบบนี้ก็มีออกมาเยอะแยะมากมายแล้วแหละ ส่วนในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็มาแนะนำให้ทุกคนเล่นแล้วก็ทำลองดูนะ ซึ่งสมัครมาใหม่ๆ หรือว่าครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เครดิตฟรีอยู่ที่ 1,000 บาทนะทุกคน ได้อยู่ที่ 1,000 บาทนะ แล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้เนี่ยก็ให้ทักไปขอกับแอดมินเอานะเนี่ยนะตรงไอ้รูปโทรศัพท์เนี่ยนะ แล้วก็กดทักขอเข้าไปเลยนะ นั่นแหละ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใหม่ๆแล้วได้ 1,000 บาทเลยเนี่ยก็ให้ กดทำงานได้เลยนะทำงานในส่วนตรงเนี้ย ใครที่ได้ 1,000 บาทแล้วเนี่ยมันก็สามารถมาทำงานตรงนี้ได้เลยนะ หรือว่าใครยังไม่ได้ก็กดไปขอกับแอดมินเอาละกันนะ แล้วเราก็กดตรงไอสีแดงๆตรงนี้เลย แล้วก็กดเข้าไปเพื่อที่จะกด สั่งซื้อเพื่อได้รับค่าคอมมิชชั่นนะ เห็นนะ อันนี้เป็นตรงฟรีนะ สายฟรีนะ ตรงนี้เป็นตรงทำฟรีนะ เนี่ยแล้วก็กดไปนะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครมาใหม่ๆครั้งแรกเนี่ย มันจะให้เราไปผูกบัญชีธนาคารก่อนนะ เมื่อเรากดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะบอกให้เราไปผูกบัญชีธนาคารก่อนนะแล้วก็กดมาผูกบัญชีธนาคารนะ ตรงไอ้รูปคนตรงเนี้ย ตรงหน้ารูปคนตรงเนี้ย แล้วเราก็กดมาที่ ข้อมูลส่วนบุคคลนะ เนี่ย กดเข้ามาตรงนี้เลย แล้วเราก็กดมาที่ข้อมูลบัตรธนาคารนะทุกคน แล้วกดตรงนี้นะ เพื่อที่จะไปเชื่อม บัญชีธนาคาร โอเค เนี่ย เมื่อเรากดมาตรงนี้แล้วใช่ไหม มันก็จะมี3ช่องให้เราใส่นะ ช่องแรกก็จะเป็นเลขบัญชีธนาคาร ช่องที่2ก็จะเป็นชื่อธนาคาร แล้วก็ช่องที่3จะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงที่ตรงกับบัญชีธนาคารของเราในสมุดบัญชีธนาคารของเรานะ เราใส่แค่3ช่องนี้นะ จากนั้นก็กดส่งตอนนี้นะ แล้วกดไปนะ มันก็จะเป็นการผูกการเชื่อมอันเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วก็สามารถไป กดเล่นกดทำงานได้เลยนะ โอเค แล้วก็กดมาตรง ทำงานมาตรงคำสั่งซื้อเหมือนเดิมนะ แล้วก็ถอนขั้นต่ำของเว็บนี้นะจะอยู่ที่200 บาทนะทุกคน แล้วมากดเล่นกดทำไอ้ฟรีไปก่อนนะ ถ้าเกิดเงินไม่ถึง200แล้วก็ค่อยเติมลงทุนเข้าไปนะ ลงทุนขั้นต่ำก็อยู่ที่200 บาทนะทุกคน แล้วก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่200 บาท เมื่อเราลงทุนเพื่อให้เงินมันพอถอนเงี้ย ลงทุนไปปุ๊บ200 บาท แล้วก็ถอนออกมาเลยตั้งเงิน200 บาทที่เป็นเงินลงทุนเรา แล้วก็เงินที่เราเล่นฟรีไอ้ตรงเนี้ยที่ได้มาเราทำแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำได้ 30 คำสั่งต่อวันนะ เราสามารถกดทำงานกดสุ่มบิลตรงเนี้ย30 คำสั่งต่อวันนะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันเล่นหรือทำได้กี่วันนะ แล้วก็เราก็ลองเล่นลองทำดูไปก่อนนะ เดี๋ยวนะเราก็กดอย่างนี้นะ กดไปเรื่อยนะ 30 ครั้งนะทุกคน มันก็ได้เยอะอยู่นะ ต่อวันหนึ่งเนี่ยมันก็ได้ประมาณ 30 กว่าบาทหรือว่า 40 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็มากดเล่นกดทำดูได้นะทุกคน แล้วเราก็กดอย่างนี้ไปเลย ซึ่งไอ้เว็บตัวนี้นะเราก็ลองมาเล่นมาทำดูก่อนนะ เพราะว่าสำหรับการลงทุนแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ลงทุนเยอะหรือว่าแพงอะไรนะ มันก็ลงทุนแค่ 200 บาทนะขั้นต่ำแล้วก็ถอน 200 บาท เราลงทุนปุ๊บแล้วก็ถอนทั้งทุนของเราแล้วก็กำไรอะไรของเราที่เราเล่นมาแบบเล่นฟรีน่ะถอนออกมาให้หมดเลย อันที่เราเติมหรือว่าลงทุนเข้าไปเนี่ย ก็คือเพื่อที่จะเอาเงินถอนออกมา ถอนเงินออกมาที่เราเล่นนะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงคำว่าเชิญเพื่อน เราก็สามารถเอาลิงก์เอารหัสเชิญของเราไปให้เพื่อนได้นะ เพื่อที่จะเอาเป็นแบบได้เปอร์เซ็นต์จากการเชิญเพื่อนมานะ ตรงนี้นะ เราก็กดคัดลอกไปให้เพื่อนใส่ไปให้เพื่อนอะไรได้เหมือนกันนะตรงนี้นะ แล้วก็ตรงคำว่าภารกิจนะทุกคน ภารกิจตรงไอ้สีม่วงๆตรงเนี้ยกดเข้ามานะ ตรงเนี้ยตรงคำว่าภารกิจเนี่ยมันก็จะเป็นตรงให้เราเชิญเพื่อนนะ แล้วเราจะได้เงินกี่บาทกี่บาทนะต่อคนนะ นี่คือการเชิญเพื่อน1คนนะ เราจะได้อยู่ที่ 88 บาทนะ แล้วก็2คนจะได้อยู่ที่ 188 บาทนะ ตรงนี้นะ เมื่อเราเชิญได้แล้วเราก็มากดรับตรงนี้ได้เหมือนกันสำหรับใครที่มีเพื่อนเยอะหรือว่ามีอะไรเงี้ยเราก็มากดเชิญกดสมัครอะไรได้เหมือนกัน แบบเพื่อนที่สมัครถูกต้องคือสมัครลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยอะไรเงี้ย ได้มาเล่นมากดสั่งซื้ออะไรประมาณเนี้ย หรือว่าลงทุนเงี้ย เราก็จะได้ในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะ ตรงการเชิญเพื่อนนะทุกคน ตรงการเชิญเพื่อนก็จะได้เยอะเหมือนกัน สมทบกับที่เราเล่นไอ้หมุนฟรีตรงนั้นไปด้วย มันก็อาจจะถึง2 บาท 200 บาท แล้วก็ถอนได้นะทุกคน และสำหรับเว็บนี้นะ ก็อยากให้ทุกคนลองมาเล่นมาทำดูนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะลงทุนก็ลองศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเว็บนี้ให้ดีๆก่อนนะ แล้วก็ถ้าเราจะลงทุนจริงๆก็ลงทุนไปปุ๊บ200แล้วก็ถอนออกมาเลยนะ อย่าไปเอาไว้นานเผื่อเว็บมันปิดมันบินอะไรอย่างนี้นะ และสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า